น้ำเขาไปเนี่ย
ดู สบายดีและสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิ้มสาวภูไท มื้อนี้สาวนิ้มสิพาทุกคนไปหาอยู่หากิน มื้อนี้สาวนิ้มว่าจะไปหาคุดนั่นแมงกุดจี้กับจิโร่ทุกคนไปหาคุดอยู่หน้าป่านะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ก็ไปติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวทุกคนไปมาคุดจิโร่นี่ก็มาคุดอยู่หน้าป่าทุกคน มาโซนป่าอันอยู่แต่หน้าพี่แล้วก็ไปหาคุดจิโร่หาคุดตามแถวเดินนี่ละ นี่ก็ส่งคุยทุกคน รอแล้วนะ เดี๋ยวคอยสิลองขุดมันก่อน ปลาหาขุดแมงกะจี้ทุกคนเลย คอยนะหาขุดจิโร่ มันออกแล้วหูนี่นะ มันออกแล้วทุกคนเอ้ยหูนี้นะ คุย เดี๋ยวไปเอาอัน แมงกะจี้น้ำปลาก่อนทุกคน เสือคลองน้ำเดียวนะ
สองตัว
เจ้า แมงกะจี้แดง อยู่ตามอัน ควาย
ตามเบา
อันนี้นะทุกคนอันเอ็ดอัน เฮ็ดเบาอันย่างหอคุดช่วงอันนั้นนะ เดินพอป้าคุดเบานะ
เดินสาม
เดินสาม เท่าตัวเดียวนี้
ขุดเบิ่งก่อน มันมีหลายตัว มีตัวเดียว
ตัวเดียวนะ มองคุยก็มีหลายตัวเนาะ
บางทีก็มีหลายตัว
<laughs> พูดไปพูดมาก็เห็น นี่ทุกคน อันนี้นะโตเบ้าตัวที่มันนั้นอยู่เบ้านะ
ตัวผู้
แต่ว่ามันแก่ออกมาแล้วก็เป็นแมงกะจี้
เดินสามเอ็ดเบา ไอ้ที่สองตัวแล้ว หูนี่มันเห็นไว้เลย อ้ออะไรนะกระโปง แล้วไต่เขาเบิ่ง
นี่ทุกคน ได้อีกแล้ว มา สามตัว ตัวที่สาม
หัวเขาตกเนี่ย
ตก โดนเลยนะกัน
เอ็ดหูยนั่น
โดน
เอ็ดเบาเอ็ดเบา
ไหวอะไร ตอน มันไข่แล้วจิรอยำนี้นะ
เลิกไป
ตื้นจิรอกะบางคุยก็เลิกบางคุยก็ตื้น เฮ็ดอย่างคน หุ่งนะทุกคน ยำนี้นะจิรอแซ่บด้วยทุกคนเพราะว่ามันไข่แล้วนะไข่แล้วก็โซนยำนี้นะ คุยนี่แห้งง่ายทุกคน เวลาเติบละ ฮ้อนอะไรทุกคนเลย แดดเอาแท้ว่ามันนี่แดดมันมือเลย โอ้ย ขออนุญาตเหยียดแขนเหยียดขาก่อน ขุงแล้วทุกคนเลย มีอุ้ยช้อนเดียวทุกคนสองตัว ขุดคุยนึงได้สองตัวทุกคนมันซ้อนเดียว นี่เอาดองไปแล้วตัวนึง เอ้ย นี่ได้สองแต้ม ขุดคุยนึงได้สองตัวทุกคนเอ้ย คุยเลยเอาเลิกแล้วมันจะซ้อน เบิ่งขุยนี่มันสีซ้อนอีกบ่ทุกคน มันสีได้สองตัวอยู่คุ้งแล้ว เลยตัวนึง มีได้ซ้อนคุยนี้นะ เสียงแมงกะจี้ห้องทุกคน แมงกะจี้อยู่ในคลองนั่นแหละ มันบอล หนูกิโลอันนี้ก็ได้ กุ้งนะทุกคนคุยนี้นะตื่นอะไร ขุด นี่ ควายปลากระบากหลายๆตัวทุกคนเลย ทั้งงูทั้งควาย ปลากะเพิ่นไปหาเฮ็ดเวะเพิ่นละทุกคนนะเพิ่นอยากขุดแล้วนะ กินยาเซลล์ ขุดบ่เลิกก็เจอแต่หะใหม่ทุกคน อากาศก็เริ่มหนาวมาแล้วได้ทุกคนลมหนาวมานี่นะ ตอนนี้ก็อยากขุดจิรอแล้วทุกคน เดี๋ยวสิไปเก็บมักเพชรน้ำปลา ปลาไปเก็บมักเพชรอยู่แต่โซนพุ้นละ ฮ้อนเอ้ย มื้อนี้นะลืมโมกทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิเอาอันนี้เฮ็ดโมก เอาอันนี้ปกโห นี่ใบมันกระบากใหญ่ๆนึงทุกคน นี่ข้างหูได้อยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดโมก เอาน้ำหวายนี่หยิบ ก็หมดครบ นี่ทุกคนได้มาละใบหนึง หรือได้มาละอันนึง แต่ยังน้อยนะเอาอันนี้เฮ็ดโมกทุกคน อ้ายบก บง วันนี้เฮ็ดซ้อนเดียว นี่ทุกคน เอาน้ำหวายยิบเอา ลืมโมก พอเฮ็ดสองอันซ้อน แต่ว่าเจอบงทุกคนเลย เฮ็ดเอาแต่อันเดียว ถือได้โซข้าวได้นี่ ปัญญาอ่อนแห้ง เดี๋ยวสิไปปิ้นมาเพชรน้ำปลาก่อนทุกคน เฮ็ดอังข้างหู ได้แต่โซขาวจนน้ำกระเหี่ยว มาหอดสวนมาคิดแล้วทุกคน ว้ามาคิดก็งามอะไรแดงสลานอยู่
ว่าไปเพิ่งหาถึงงานมาโดนนี่ติดตามมา
เป็นดกผมเนาะ
เก็บมาหน้าว่าช่วยมาอีกบ่
ซุกมาแล้วทุกคนเลย เก็บน้ำกระบิท่าน เจ้าเก็บมาขายหรอปะ
ขาย ที่มันขายที่มันขายให้เขาเก็บ
เป็นดกอะไร
ถุงยางที่เคยถุงยาง
เขาเอาชงเฮอกา จนนี้มีบอลนั้นเซ่
พวกนั้นเรียกขายพวกขายคือก็เลี้ยวเดียวอยู่เขาเอา
บอลไข่เครื่องเต็มมาละ
เต็มแล้วก็เลี้ยวเดียวพาเด็กแล้วก็ย้ายของไทยเดียว เลี้ยวเดียว
เพื่อก็จะขาย
นั่น เนี่ยเขาไปเอ็ดบ่อนขายน้ำเขาบอก ปูมีไปน้ำน้อง ปูมีไปเอ็ดเธอ ยากค่ะ ที่
นี่ทุกคนมะเขือที่เราเก็บก็ได้หลายแล้วนะ อันนี้กะป้าเพิ่นสิเอามาขายทุกคนเลย แล้วก็เพิ่นได้แบ่งเงินสาวนิ่มแน่แต่ว่าอยู่แต่กระตารถผู้อันเพิ่นแบ่งนะ อันนี้นะเพิ่นสิเก็บเอามาขาย หลังจากที่เก็บมะเพ็ดยาสนิมกะสิได้เมื่อก่อนทุกคนเลยเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่เฮิรนพูละ เพราะว่าตอนนี้กะค่ำแล้วนะมีผู้อยู่เฮิรนมื้อนี้กะ เดี๋ยวสิมื้อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนมื้อหานึ่งข้าว ตอนนี้สนิมกะมาฮ้อนเฮิรนแล้วทุกคน หลังจากที่มาฮ้อนเฮิรนแล้วกะสิไปหาอาบน้ำก่อนทุกคนเลย อาบน้ำแล้วจังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังมาใส่จิรอนะ ตอนนี้กะเป็นเครื่องแนวแล้วทุกคน เดี๋ยวสิไปอาบน้ำกันเลย นี่ทุกคนน้ำกะอาบอยู่โอ่งนี่แหละทุกคนเอ้ย อาบน้ำแล้วจังไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่บรรยากาศตอนสีค่ำๆแน่จักหน่อย ประมาณ6 โมงนี่แหละทุกคนเลยตอนนี้นะ งุ่มจนไม่ถึก ตอนนี้ค่อยกะอาบน้ำแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวสิมาใส่จิโร่นี่โคนะ จิโร่แล้วก็แมงกะจี้เนี่ยอยู่นี่นะ เดี๋ยวสิมาใส่โคแล้วก็ป่นกินกับมันหน่อไม้ต้มทุกคน
หลายซ้ำมันเธอก่อนนี่เนาะทุกคนเอ้ย
เดี๋ยวสิไปใส่อันจิโร่ก่อน เพราะว่าไปคำนะมื้อนี้นะ ไปตอนแรก เสียงแมงกะจี้ฮ้องนะ เขาจะเปิดตู้ทุกคนเลย แมงกะจี้ได้ทั้งทุก 2 4 6 7 ใส่จิล้อแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวสิมาใส่แมงกะจี้ แมงอันนั้นนี่แหละทุกคนตัวเบ้านี่แหละ แต่ว่ามันแก่แล้วก็เป็นแมงกะจี้ แบบนี้เลย
ปิ้งกระเด้งเช้าเลย
ตอนนี้ก็ใส่แล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวสิมาโคก็แบบนี้นะ โคแมงกะจี้แล้วก็จิล้อพร้อมทุกคน
ไปเลิกก็เดี๋ยวก็ ปีเลยเดี๋ยวละ
แมงกะจี้ก็ได้5ตัวนึงทุกคน มันมันแล้วนะ
ปลาป้ายังไงเนาะแม่ คือปลาจะกลางบ่
ก็เฮ็ดแกงเฮ็ดอันเฮ็ดปวกเนี่ยทุกคน
ก็ยิงบอกว่า
เฮ้ยแม่เลาะตีน
ปิ้งกับปิ้ง
เลาะตีนเฮ็ด
ปิ้งกับไอ้กินแล้วเพื่อล่ะ
คอยสิโคจิเรา
เอ้ากระเดียวปิ้งกิน ที่จะต้องปลามันเป็น
สามเมนูมื้อนี้
เป็นตะเกียง
ไม่อยู่ให้สึกเข้ามา
แกงเห็ดปวกแล้วก็โคจิโล แล้วก็ ปิ้งปลา น้ำตาลนี่ตะเฮินปุ๊
โน้มีเอาไปกิน
น้ำตาลเติมน้ำตาลห้อยอยู่น้ำตาล
นี่ทุกคนปรุงเครื่องแล้วแล้วนะสิไปโคแบบนี้นะทุกคน เสิร์ฟเกลือกระเทียมตั้งโน่ น้ำตาลไม่มีทุกคนไม่ได้ซื้อ
เห็นแล้วเขายังอยู่
ไหนเนาะ ผู้หญิงมาใส่
ปรุงหนูเวลา
อืม
มันเป็น
เอาเข้าตู้ไว้ไปเลยตาม
มีเสื้อเป็นโนกยังบอก
สุกแล้วทุกคน
เฮ็ดปีทุเรศยัก
เดี๋ยวสิไปป่นก่อนวันนี้ทุกคน
เห็นป้ายเขาขนาด
ป่นเสื้อผักจิโร่แล้วก็ป่นแมงกะจี้เขาเดียวทุกคน ป่นมีได้หลาย ป่นเอาจักหน่อย เฮ็ดก็เฮ้ยแม่เพิ่นล้างแกงทุกคน มันจะเค็มนะ อันนี้นะ เสื้อผักโน่เลย
พอ
เสื้อก็ได้ <coughs> เชื่อระบง แมงกะจี้นะป่นหมด
กดเข้าก่อนลืมมันนะลืมเขาเก่งแล้ว
พอเนาะ ผักหอม หอมป้อม
ผมบอก
ตอนนี้ก็ป่นแมงกะจี้แล้วแล้วทุกคน เห็ดกะแกงอยู่นะ ยังไม่ทันได้สุก เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันหม้อแกงเห็ดเฮาก่อนทุกคน ยังไม่ทันฟดอยู่ทุกคนเลย นี่ทุกคนแกงเห็ดเฮาก็ฟดแล้วนะ เดี๋ยวทาอีกจักหน่อยตรงปรุงทุกคน ปิ้งปลานี้สุกแล้วทุกคน ยังแต่ทาแกงเห็ดนะ สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวสิมาปรุงก่อน เดี๋ยวกินข้าวแห้งแล้วตอนนี้ มาตักแกงเห็ดก่อนทุกคน
หิวหิว
ผักอีตู แล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวสิออกไปกินข้าวอยู่แต่ทางนอกพุ่นละทุกคนเลย แล้วแล้วทุกคน มาเด้อทุกคนกินข้าวแลง มาเด้อทุกคน
มาเด้อ
กินข้าวแลง
ข้าว แกงเห็ดตาบ ปิ้งปลากินต้มฮ้อนนะ
แกงเห็ดตาปิ้งปลาแล้วก็โคจิโลป่นจิโล หน่อไม้ต้ม
ผักกาดผัดมีเอามา มันกลับ
พอกินไหม
ครบชุดมื้อนี้
มาเด้อ
แซ่บ
ก็เจอนะ เพิ่มค่ะ ก็ได้ค่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ปีกเงาพอตก น้ำลายเราแกงให้นะ
หันนั่นดิ อยู่บ่
ซ้อนแล้วบ่หน่อย จะรอซ้อนแล้วบ่ ซ้อนละ
ตั้งใจจำเจียว ไอ้เจี๊ยนะ
น้ำเอา ตลาดบ้านนาบ้านพี่ละ ไปพี่ร้อยเหรอ มันนานละ
ตลาดบ้านนา บ้านนาคำใต้
การซื้อเขาเป็นห้า
ฮัลโหล
45 40เอาเก็บกับ12โล
เอา5,000
10
หลายเนาะ
เขามาหลายก็ให้
เอาเลย